ครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับวันนี้พี่น้องพบกัน วันพฤหัสที่สิบสี่ มกราคมนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเราก็ตื่นขึ้นมานะครับวันนี้อากาศเย็นสดชื่นนะครับทั่วๆไปในประเทศไทยโดยเฉพาะทางเหนือนี่ก็เย็นมากๆเลยนะครับวันนี้พระวาจาที่จะนำมาแบ่งปันกันก็เป็นบทจดหมายถึงชาวฮีบรูนะครับก็มีเขียนไว้ว่าดังนี้นะครับในบทที่สามข้อสิบสองและก็ข้อสิบสามก็บอกอย่างนี้บอกว่า พี่น้องทั้งหลายจงระวังอย่าให้ผู้ใดมีจิตใจเลวร้ายไร้ความเชื่อจนถึงกับแยกตัวออกจากพระเจ้าผู้ทรงชีวิต แต่จงตักเตือนกันทุกวันตลอดเวลาที่ยังเรียกได้ว่าวันนี้ เพื่อมิให้ท่านคนใดคนหนึ่งมีใจแข็งกระด้างไปเพราะเล่ห์กลของบาปนะครับพี่น้องเป็นพระวาจาสั้นๆนะครับถึง ชาวฮีบรูก็เป็นพระวาจาที่สะกิดติดเตือนใจให้เราทุกคนนั้นในฐานะที่อยู่ด้วยกันนะเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับอยู่ ใน สังคมเดียวกันเนี่ยแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยนะครับแล้วก็มีหน้าที่นะมีหน้าที่ที่จะต้องตักเตือนกัน มีหน้าที่ที่จะต้องคอยระวัง อย่าอย่าให้มีผู้หนึ่งผู้ใด มีจิตใจที่เลวร้ายแล้วก็ แยกตัวออกไปนะครับจากความเชื่อนี้แต่ว่าจะทำยังไงก็แน่นอนก็คือต้อง ใช้ความรักต้องอยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ด้วยความจริงใจด้วยความหวังดีต่อกันและกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ พระวาจาก็กล่าวไว้นะใน หนังสือถึงชาวฮีบรูก็เขียนไว้อย่างนี้นะครับว่าให้เราระมัดระวังนะครับอย่าให้คนใดคนหนึ่งต้องเสียไปนั่นเองนะอยู่ด้วยกันต้องช่วยกันพยุพยุงกันและก็ทำให้ ทุกคนนั้นนะครับมี สิทธิ์มีโอกาสที่จะได้รับความรักและก็ได้รับความรอดจากพระเป็นเจ้า จากที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเสด็จมานั่นเองนะครับ เราจึงตรงนี้เองเราจึงมีหน้าที่พี่น้องเราอยู่ในโลกนี้ เราจึงมีหน้าที่อยู่ในสังคมเนี่ยในบ้านของเรามีหน้าที่จะต้องเตือนกันมีหน้าที่จะต้องชี้แนะกันด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดีนะไม่ใช่ด้วยการ โหดร้ายหรือด้วยการประจานหรือด้วยการทำให้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจแต่ด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดีที่จะเห็นทุกๆคนนั้นเจริญก้าวหน้าและมีชีวิตที่ดีที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเรายังมีโอกาสยังมีชีวิตอยู่เราตื่นขึ้นมาแล้วในบ้านของเรามีสิ่งใดบ้างที่เราควรจะ บอกเล่าเก้าสิบกันมีอะไรบ้างที่เราจะชี้แนะกันบางทีคนเราเนี่ยไม่กล้าที่จะเตือนกันไม่กล้าที่จะบอกกันว่าสิ่งนี้ไม่เหมาะนะสิ่งนั้นไม่ดีนะเพราะอะไรเพราะกลัวกลัวว่าเมื่อบอกไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเสียใจบอกไปแล้วเพื่อนจะโมโหเพื่อนจะโกรธอะไรต่างๆเหล่านี้นะเราต้องหาวิธีต้องหาวิธีให้ให้ทุกๆคนเนี่ยหรือว่าให้คนที่อยู่กับเราคนที่เราจะต้องดูแลเนี่ยเป็นพิเศษเนี่ยนะครับให้รู้ว่าเราเนี่ยอยู่เขาด้วยความรักเราอยู่เขาด้วยความเป็นมิตรเพราะฉะนั้นการ เป็นเพื่อนกันการ เป็นผู้ที่จะต้องรู้ใจกันการเป็นผู้ที่จะต้อง เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนี่ยมันมันต้องแสดงออกมาจากพฤติการหรือพฤติกรรมที่เรามีอยู่ในทุกๆวันในบ้านเนี่ยถ้าเกิดสามีภรรยามีความจริงใจต่อกันมีความซื่อสัตย์ มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันทุกอย่างมันก็ราบรื่นสามารถที่จะบอกกันได้สามารถที่จะ ให้ชี้แนะกันได้ให้คำแนะนำกันได้นะแต่ถ้าเกิดมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ยอมรับกันเป็นสิ่งที่ทะเลาะกันกินแหนงแคลงใจกันอย่างนี้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง พระวาจาพระเจ้าวันนี้จึงให้เราต้อง หวนทวนคิดถึงชีวิตของเราว่าเราดำเนินชีวิตของเราอย่างไร นะขณะที่เรามีหน้าที่อย่างนี้ ในพระเป็นเจ้าพระองค์ก็บอกว่าเรามีหน้าที่ต้องดูแลช่วยเหลือตักเตือนแนะนำกันและกันเนี่ย เราจะทำยังไง อันนี้ก็สิ่งสำคัญนะแน่นอนที่สุดคนเรามักจะไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งเรื่องของคนอื่นไม่อยากจะไป ทำให้คนอื่นต้องอะไรถึงเวลาจะต้องไปตักไปเตือนไปบอกเล่าเก้าสิบเนี่ยไม่มักจะไม่ค่อยกล้าเพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนนั้นมันจะว่าเราคนนั้นมันจะเกลียดเราอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าพระเยซูเจ้าผมไม่ใช่พระองค์บอกว่าให้เราเตือนกันให้เราบอกกันด้วยความหวังดีเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสิ่งแรกก็คือต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันในบ้านสามีภรรยาลูกๆพี่น้องที่อยู่ด้วยกันเราจะทำยังไงนะ พ่อเชื่อว่ามีวิธีการต่างๆมากมายใช่ไหมเราเป็นคนกันเองอ่ะอยู่ในบ้านเนี่ยเราจะทำยังไงให้สามารถที่จะพูดกันได้สามารถที่จะ บอกกันได้อะไรเหมาะอะไรควรอะไรทำได้ไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะเราต้อง ทำให้ คนที่อยู่ข้างๆเราเห็นว่าเรามีความปรารถนาดีมีความหวังดีจริงๆนะไม่ใช่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ใช้แต่ อะไรอะความโมโหฉุนเฉียวใช้แต่อารมณ์อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะต้องมีเหตุมีผลและสำคัญคือต้อง มีความรักที่แท้จริงที่ออกมาจากชีวิตจะทำอะไรมันต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะเราบอกว่าเราได้รับความรักจากพระบิดาเจ้าและพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรักแล้วแล้วเพราะฉะนั้นก็ความรักนั่นแหละเราก็ต้องมอบให้กับคนที่อยู่รอบข้างเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับหน้าที่ของเรา ต้อง คอยชี้แนะคอยเตือนคอยบอกเล่าเก้าสิบกัน คอย ทำให้ ทุกๆคนนั้นเจริญชีวิตและมีชีวิตอย่างดีอย่างเหมาะสมกับการเป็นบุตรพระเจ้าการเป็นลูกของพระองค์และเจริญก้าวหน้าอย่างดีนะครับสำหรับนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ